ท่าอากาศยานอุดรธานี
ไม่ครับไม่ครับ
พาพี่น้องรอเบิ่งเนาะค่ะ มารับลูกสาวจะมาจากอเมริกาเนาะค่ะเนาะ ท่าอากาศยานอุดรธานีจ้า เดินทางมารับลูกสาวจ้า ที่อุดร สนามบินอุดรจ้าพี่น้อง จุดนัดพบ ลูกหลานมาหอดแล้ว นี่มารับประทานอาหารค่ะ ครอบครัวใหญ่นะคะ ต้อนรับลูกสาวกลับมาบ้านจ้า วันนี้ป้าไพมารับลูกสาวจ้ะ มาจากอเมริกาเนาะ